สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับรู้ไหมว่าทำไมบริษัทถึงยังจ้างพวกเราทำงานอยู่ในสถานประกอบการของนายจ้าง ทำไมบางคนบริษัทถึง ไม่อยากให้ทำงานด้วย นะทำไมบางคนถึงถูกบีบออก ทำไมบางคนถึงถูกให้ออกจากงานและทำไมบางคนบริษัทถึงยังอยากที่จะจ้างให้เข้าทำงานด้วย นั่นเพราะว่า คนคนนั้นนะครับสามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับบริษัทได้ นะหรือถ้าพูด ให้ฟังง่ายๆก็คือเขาสามารถที่จะทำเงินให้กับบริษัทได้ นะครับงั้นในสมัยนี้นะครับองค์กรยุคใหม่เนี่ยจะ ดึงคนที่มีศักยภาพไว้ จะดึงคนที่เขาเห็นว่าสามารถสร้างคุณค่าให้กับองค์กรให้กับบริษัทสามารถสร้างคุณค่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้าได้ ทุกตำแหน่งทุกสาขาทุกวิชาชีพนะครับวิชาชีพอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราสามารถสร้างคุณค่าให้กับบริษัทได้ นะสร้างผลกำไรสร้างงานนะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า นะครับอันนี้ผู้จัดการหรือว่านายจ้างเนี่ยก็จะมองเห็นตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราลองย้อนกลับไปมองดู การทำงานของเราเองนะครับว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย นะผลตอบกลับจากลูกค้าเป็นยังไง ลูกค้ามีเสียงชม หรือว่าเสียงตำหนิ มากกว่ากัน นะและตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราพัฒนาตรงไหนอยู่งานที่เราทำอยู่เนี่ยสร้างคุณค่าให้กับองค์กรให้กับลูกค้าได้จริงไหม นะมันก็จะสะท้อนผลมาจากการที่นายจ้างหรือว่าเจ้านายเนี่ยเรียกเราไป feedback ใช่ไหมครับมีผลการประเมินประจำปีเนาะเรียกไป feedback ว่าการทำงานของคุณเป็นยังไงเสียงสะท้อนจากลูกค้าเป็นยังไงเพราะว่าเรามีการประเมินผลหรือว่า evaluate เนี่ยจากลูกค้าด้วยใช่ไหมครับเวลาเราจะต่อสัญญาเวลาเราจะขอประเมินพนักงานเป็นรายบุคคลรายกลุ่มหรือว่าเป็นประเมินเป็นบริษัทเนี่ยผลมันจะมาจากตรงนั้นลูกค้าเขาจะประเมินแล้วก็ให้รายละเอียดมาหมดเลยว่าเอ๊ะพนักงานคนนี้เป็นยังไงนะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยคนนี้ทำงานยังไงนะสามารถ motivate ผู้ปฏิบัติงานได้ไหมหรือว่าให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติงานได้ไหมปฏิบัติงานตาม job จำ job description ของตัวเองได้ครบถ้วนหรือเปล่า นะครับถ้าผลตอบรับจากลูกค้าดีนะครับถึงแม้ว่าสมมตินะสมมติว่าในองค์กรของเราเนี่ยมีปัญหาภายในเยอะมีการจัดการไม่ดีนะมีการเมืองมีอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเรายังสามารถที่จะสร้างคุณค่าให้กับตนเองได้นะถ้าลูกพี่ไม่เห็น ลูกค้าจะเห็น ถ้าลูกค้าเห็นแล้วลูกค้า feedback กลับมาในทางที่ดีเนี่ยนะครับองค์กรนั้นๆถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาภายในแล้วก็เขาอยากจะเอาเราออกนะแต่เขาเอาเราออกไม่ได้ เพราะอะไร นะครับ เพราะว่าเรายังมีคุณค่ากับองค์กรนั้นอยู่ เราสามารถที่จะสร้างผลกำไรสร้างเงินให้กับองค์กร นั้นอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในองค์กรที่ดี องค์กรที่ไม่ดีนะครับ ให้เราสร้างคุณค่าของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ แล้วเราจะไปทำงานตรงไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรไม่ดีเนี่ยนะเขาก็จะเห็นผลงานเรา นะเห็นว่าเรามีประโยชน์กับองค์กรเขาทำเงินให้องค์กรเขาได้นะครับ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ แต่ถ้าเราได้ไปอยู่ในองค์กรที่ดีๆ ที่เขาสนับสนุนพนักงาน อันนี้โอ้โห ยิ่งเป็นแรงสนับสนุนยิ่งใหญ่มากนะครับ คุณจะเติบโตอย่างรวดเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง สร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง สร้างผลงานให้กับตัวเองนะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็มีคนที่อยากจะจ้าง ก็มีคนที่อยากที่จะทำงานร่วมด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของรายละเอียดการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะการสร้าง ศักยภาพให้กับตัวเองก็เรียกว่าการเป็นการพัฒนาตนเองนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆก็ไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้เนาะแนวทางในการพัฒนาฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นทั้ง soft skill แล้วก็ hard skill นะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ